สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาคุณไปฟังเรื่องราวของชายคนหนึ่ง ที่ไม่เพียงแต่เปลี่ยนวงการศิลปะการต่อสู้ แต่ยังเปลี่ยนวิธีคิดของคนทั้งโลก เขาคือชายผู้สอนให้เรารู้จักคำว่าจงเป็นดั่งสายน้ำ Bruce Lee เกิดเมื่อปี 1940 ที่ซานฟรานซิสโก ขณะพ่อของเขาทัวร์การแสดงงิ้วในสหรัฐ แม่ของเขาเป็นลูกครึ่งเยอรมันจีน ครอบครัวของเขาให้ความสำคัญกับศิลปะ ดนตรี และวัฒนธรรมแบบจีนอย่างลึกซึ้ง หลังจากเกิดได้ไม่กี่เดือน ครอบครัวพาเขากลับไปอยู่ฮ่องกง เมืองที่วุ่นวาย แต่เต็มไปด้วยชีวิตและความท้าทาย บรูซเติบโตในบ้านที่เคร่งครัด พ่อเป็นคนจริงจัง มักสอนให้เขามีวินัยและควบคุมตัวเอง แต่บรูซกลับเป็นเด็กที่มีพลังล้นเหลือ ดื้อเงียบ และขี้โมโห เขาเริ่มแสดงภาพยนตร์ตั้งแต่อายุ3 ขวบ เพราะพ่อมีเส้นสายในวงการงิ้วและภาพยนตร์ แต่เบื้องหลังฉากที่เขายิ้มให้กล้อง คือเด็กที่ไม่เชื่อฟัง และทะเลาะกับเพื่อนร่วมโรงเรียนเป็นประจำ เขาไม่ชอบให้ใครมาสั่ง และเมื่อโดนล้อเลียนเรื่องรูปร่างเล็กหรือเชื้อสาย เขาจะใช้หมัดตอบแทนเสมอ เพื่อนในละแวกนั้นเรียกเขาว่า จิงหลง แปลว่ามังกรน้อย เพราะทั้งแข็งแกร่งและดุร้าย วันหนึ่งเขาทะเลาะกับแก๊งเด็กโตในตรอกซอยของย่านเกาลูน และถูกซ้อมจนล้มคว่ำต่อหน้าคนจำนวนมาก บรูซไม่เคยลืมความรู้สึกอับอายวันนั้น เขาเล่าว่า ผมไม่ได้ร้องเพราะเจ็บตัว แต่ร้องเพราะเจ็บใจ นับจากวันนั้น เขาสาบานกับตัวเองว่า จะไม่มีวันยอมเป็นฝ่ายพ่ายแพ้อีกต่อไป เพื่อรับมือกับความกลัวและความโกรธของตัวเอง พ่อของเขาส่งบรูซไปฝึกหย่งชุนกับปรมาจารย์ยิปมัน ศิลปะการต่อสู้นี้ไม่เพียงแต่สอนการป้องกันตัว แต่มันสอนให้ควบคุมจิตใจ บรูซฝึกวันละหลายชั่วโมง มือพุพองแต่ไม่เคยบ่น เขาเรียนรู้ที่จะอยู่กับความเจ็บปวด และมองมันเป็นส่วนหนึ่งของการเติบโต หนึ่งในบทสนทนาระหว่างเขากับอาจารย์ยิปมันในช่วงแรก อาจารย์ครับ ทำไมเราต้องฝึกท่าเดิมๆซ้ำทุกวัน บรูซถามด้วยความสงสัย ยิปมันตอบด้วยรอยยิ้มสงบ เพราะหมัดที่ใช้ได้จริงไม่ใช่หมัดที่สวย แต่คือหมัดที่คุณสามารถออกได้โดยไม่ต้องคิด คำพูดนั้นฝังอยู่ในใจบรูซตลอดมา เขาเริ่มเข้าใจว่าศัตรูที่แท้จริงไม่ใช่คนอื่น แต่คือตัวเราเอง และเมื่อเขาชนะใจตัวเองได้ หมัดของเขาก็ไม่ใช่แค่พลังทางกาย แต่กลายเป็นพลังแห่งสติ เวลาผ่านไปเขาไม่ได้เป็นแค่ลูกศิษย์ แต่กลายเป็นผู้ที่ผสมผสานศิลปะเข้ากับจิตวิญญาณ การฝึกทุกวันคือการภาวนาเงียบๆผ่านร่างกาย การเคลื่อนไหวของเขาเต็มไปด้วยความนิ่งและสติ นี่คือช่วงเวลาที่เด็กหัวร้อน เริ่มเปลี่ยนเป็นนักปรัชญาผู้สงบนิ่ง และเริ่มเข้าใจว่าการต่อสู้ที่แท้จริงไม่ได้เกิดในสนาม แต่มันเกิดในใจ เมื่ออายุ 18 ปี เขาถูกส่งไปยังอเมริกาเพื่อหลีกหนีปัญหาชกต่อย และเพื่อหาอนาคตใหม่ที่ปลอดภัยกว่า ในกระเป๋ามีเงินเพียงไม่กี่เหรียญ เขาต้องเริ่มต้นจากศูนย์ ไม่มีครอบครัว ไม่มีเพื่อน ไม่มีใครรอต้อนรับที่สนามบิน ช่วงแรกของชีวิตในซีแอตเทิลเต็มไปด้วยความโดดเดี่ยว เขาทำงานล้างจานในร้านอาหารจีนขนาดเล็กตอนกลางคืน และเรียนในมหาวิทยาลัยในช่วงกลางวัน แต่สิ่งที่หนักหนากว่าความเหนื่อย คือการถูกมองว่าเป็นคนเอเชียแปลกหน้า ในดินแดนที่ยังมีการเหยียดเชื้อชาติแฝงอยู่ทุกมุม บรูซเคยเล่าว่าบางครั้งเขาเดินเข้าไปในร้านอาหาร แล้วถูกเจ้าของร้านปิดประตูใส่หน้าโดยไม่พูดอะไร เขาถูกตั้งคำถามว่าสอนกังฟูให้คนผิวขาวทำไม และหลายคนบอกว่า คนอย่างนายไม่มีวันเข้าใจอเมริกันดรีม แต่เขาไม่เคยตอบโต้ด้วยความเกลียด เขาตอบด้วยการฝึกฝนและการสอน บรูซเริ่มสอนกังฟูให้กับเพื่อนๆที่มหาวิทยาลัย และค่อยๆ สร้างชื่อเสียงในวงการศิลปะการต่อสู้ในอเมริกา เขากล่าวว่า กังฟูไม่ใช่ของจีน มันเป็นของมนุษย์ทุกคน คำพูดนั้นคือการปฏิวัติความคิดครั้งใหญ่ในยุคนั้น และคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนภาพจำของชาวเอเชียในโลกตะวันตก บรูซได้รับบทแคโตในซีรีส์ The Green Hornet และเริ่มเป็นที่รู้จักในอเมริกา ผู้ชมหลายคนประทับใจในฝีมือและความคล่องแคล่วของเขา แต่เบื้องหลังความสำเร็จนี้ เขากลับต้องเผชิญกับกำแพงที่สูงชันที่สุดในชีวิต กำแพงของเชื้อชาติและภาพจำของคนเอเชียในสายตาฮอลลีวูด เขาเคยเข้าไปออดิชั่นเพื่อแสดงบทนำในภาพยนตร์หลายเรื่อง แต่กลับถูกปฏิเสธเพียงเพราะเขาเป็นชาวจีน มีคนในวงการพูดกับเขาตรงๆว่า คุณเก่งจริง แต่คนอเมริกันยังไม่พร้อมจะดูคนเอเชียเป็นฮีโร่ เขาเคยนำเสนอบทที่เขาเขียนเองให้โปรดิวเซอร์ แต่กลับโดนหัวเราะและโยนบทลงถังขยะต่อหน้า ความเจ็บปวดนั้นทำให้เขารู้ว่า ถ้าเขายังอยู่ในระบบเดิม เขาจะไม่มีวันได้เป็นตัวของตัวเอง เขาจึงตัดสินใจกลับฮ่องกง โดยบอกกับเพื่อนสนิทว่า ถ้าประตูไม่เปิดให้คุณ จงสร้างประตูของตัวเอง การกลับบ้านของเขาไม่ใช่การหนี แต่มันคือการเริ่มต้นใหม่ ในแบบที่เขาควบคุมได้ เขาเริ่มสร้างภาพยนตร์ของตัวเอง ลงมือเขียนบท กำกับ และออกแบบท่าต่อสู้ทุกท่า และที่ฮ่องกงนี่เอง เขากลับกลายเป็นซูเปอร์สตาร์ที่เปลี่ยนทั้งอุตสาหกรรมภาพยนตร์เอเชีย ในช่วงที่สร้างภาพยนตร์ของตัวเองที่ฮ่องกง บรูซเริ่มคิดลึกลงไปว่ากังฟูแบบดั้งเดิมที่เขาฝึกมา อาจไม่เพียงพอสำหรับโลกยุคใหม่ เขาสังเกตว่าหลายศิลปะการต่อสู้มีข้อจำกัดที่กลายเป็นกรอบที่ขวางการเติบโต เขาจึงเริ่มสร้างสรรค์แนวคิดใหม่ที่เรียกว่าจีตคุนโด หมัดสกัดทาง เขาอธิบายว่าจีตคุนโดไม่ใช่สไตล์ใหม่ แต่มันคือการไม่มีสไตล์ เขาเอาหลักการของศิลปะการต่อสู้หลายแขนงมาผสมกัน ทั้งกังฟู มวยสากล ยูโด และศิลปะการเคลื่อนไหวแบบตะวันตก หลักการของมันคือความยืดหยุ่น ปรับตัว และการตอบสนองอย่างอิสระในทุกสถานการณ์ ในหนังเรื่อง Way of the Dragon ที่เขาเขียนบทและกำกับเอง เขาแสดงการต่อสู้ที่ผสมผสานจีตคุนโดอย่างเต็มที่ โดยเฉพาะฉากต่อสู้ในโคลอสเซียมกับชัคนอริสที่กลายเป็นฉากในตำนาน เขาเคยกล่าวไว้ว่า ศิลปะการต่อสู้ที่ดีที่สุด คือสิ่งที่เข้ากับคุณที่สุด ไม่ใช่สิ่งที่สวยที่สุด สำหรับบรูซ การต่อสู้ไม่ใช่แค่เรื่องของหมัดและเท้า แต่มันคือการปลดปล่อยความกลัว ความลังเล และกรอบที่ขังตัวเราไว้ จีตคุนโดจึงไม่ใช่แค่ท่าทาง แต่มันคืออิสระทั้งร่างกายและจิตใจ
ภาพยนตร์ Enter the Dragon ที่เขาแสดงนำคือจุดสูงสุดของชื่อเสียงในระดับโลก นี่ไม่ใช่แค่หนังแอคชั่น แต่มันคือสะพานเชื่อมวัฒนธรรมตะวันออกกับตะวันตก หนังเรื่องนี้ถูกคาดหวังว่าจะทำให้เขากลายเป็นดาราระดับโลกอย่างแท้จริง ระหว่างการถ่ายทำบรูซทำงานหนักจนแทบไม่ได้พัก เขารับหน้าที่ทั้งแสดง ออกแบบท่าต่อสู้ ควบคุมจังหวะกล้องและดูแลทีมงานท้องถิ่นบางส่วน มีรายงานว่าบางคืนเขานอนแค่2 ชั่วโมง และตื่นมาซ้อมต่อในตอนเช้า เขาคอยกระตุ้นทีมงานด้วยพลังบวก แม้จะเหนื่อยจนขอบตาค้ำและน้ำหนักลดลงอย่างเห็นได้ชัด เพื่อนร่วมทีมเล่าว่าบรูซเหมือนคนที่รู้ว่าตัวเองมีเวลาเหลือไม่มาก เขาเร่งทุกอย่างเหมือนแข่งกับนาฬิกา แต่แล้วในวันที่ 20 กรกฎาคม คศ 1973 ขณะอยู่ในห้องอัดเสียงเพื่อพากย์เสียงซ้ำเขาบ่นว่าปวดศีรษะอย่างรุนแรงและหมดสติไป เขาไม่ฟื้นอีกเลย สาเหตุของการเสียชีวิตถูกระบุว่าเป็นอาการสมองบวมเฉียบพลันจากการแพ้ยา เขาจากโลกนี้ไปด้วยวัยเพียง 32 ปี ข่าวการเสียชีวิตของเขาสร้างความตกตะลึงไปทั่วโลก ผู้คนไม่เชื่อว่าตำนานแห่งชีวิต คนนี้จะจากไปก่อนที่ผลงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดจะได้ฉายจริง แต่แม้ตัวเขาจะจากไป ผลงานของเขายังอยู่ และเปลี่ยนภาพจำของคนทั้งโลก ต่อศิลปะการต่อสู้เอเชียไปตลอดกาล ภาพยนตร์ Enter the Dragon ที่เขาแสดงนำคือจุดสูงสุดของชื่อเสียง แต่น่าเศร้าที่ก่อนหนังจะออกฉายเพียงไม่กี่วัน บรูซก็เสียชีวิตด้วยอาการสมองบวม เขาจากโลกนี้ไปด้วยวัยเพียง 32 ปี แต่ทิ้งตำนานไว้ชั่วนิรันดร์ บรูซลีไม่ได้สอนแค่การต่อสู้ เขาสอนให้มนุษย์กล้าคิด แตกต่าง และเคารพตัวเอง คำพูดของเขา "Be water, my friend" กลายเป็นหลักคิดของผู้คนทั่วโลก น้ำไม่มีรูปทรง แต่สามารถเปลี่ยนรูปร่างได้ทุกอย่าง และผ่านทุกอุปสรรคได้อย่างสงบ มรดกของเขายังส่งต่อไปสู่รุ่นถัดมาอย่างลึกซึ้ง นักกีฬาระดับโลกอย่างโคบีไบรอันเคยบอกว่า เขาใช้ปรัชญาของบรูซลีในการควบคุมจิตใจระหว่างการแข่งขัน นักแสดงอย่างคีอานู รีฟส์ก็เคยยอมรับว่าเขาศึกษาวิธีเคลื่อนไหวของบรูซลีเพื่อนำมาใช้ในบทบาทของนีโอจาก The Matrix แม้แต่ในวงการดนตรีและศิลปะยุคใหม่ หลายคนก็ยังใช้แนวคิดไร้กรอบของจีตคุนโดมาเป็นแนวทางในการสร้างสรรค์ โรงเรียนสอนศิลปะการต่อสู้ทั่วโลก ยังคงใช้วิดีโอของเขาในการเรียนการสอน และนักเรียนรุ่นใหม่ยังคงอ้างอิงแนวคิดของเขาอย่างต่อเนื่อง บรูซลีไม่ใช่แค่ไอคอนของยุค 70s เขากลายเป็นปรัชญาแห่งการมีชีวิตที่ไร้กาลเวลา บรูซลีคือแบบอย่างของคนที่ไม่ยอมถูกจำกัดด้วยกรอบใด ๆ เขาเปลี่ยนจิตใจของคนทั้งโลกด้วยร่างกายที่เคลื่อนไหว และคำพูดที่นิ่งสงบจากเด็กเกเรข้างถนน สู่ปรมาจารย์ผู้เปลี่ยนโลก และในวันนี้เขายังเป็นแรงบันดาลใจให้เราทุกคนไหลไปข้างหน้า โดยไม่หยุดนิ่ง